สุกแล้วค่ะสุกแล้วพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะอ่อมเขียดจะนาน้อยค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องช่องแม่จิตพาเฮ็ดกับข้าวนะ วันนี้แม่จิตเสียออมเขียดด้วยค่ะพี่น้อง เขียดหน่อย พี่น้องเอามาฝากแต่หนองบัวลำพูค่ะพี่น้อง ของกินกะหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ลวกให้น้ำข้าวมันออกก่อนค่ะ ทัพพีไปไหนเนาะ ลวกเขียดแล้วด้วยค่ะพี่น้องเขียดลวกมาเรียบร้อยแล้ว เครื่องกับซิมี่ตะไคร้ด้วยค่ะพี่น้องตะไคร้หัวข่า ตะไคร้ทุบอันนี้ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง พริกสดพริกแห้ง หอมหัวแดง กระเทียม อันนี้ก็คือหอมต้นค่ะพี่น้อง ก็ใบ ใบชะพูหรือใบผักอีเลิศ นี่ก็คือใบผักไส้ค่ะ ใบผักไส้หรือใบมะระ ผักอีตูค่ะพี่น้องเครื่องแกง กับมะเขือ มะเขืออาสิมาตำเครื่องด้วยค่ะพี่น้อง ตำเครื่อง อันดับแรก ตำตะไคร้ก้อนค่ะพี่น้อง ตะไคร้ แหลกง่ายใส่เกลือน้ำค่ะพี่น้อง ตะไคร้ ตามด้วยหอมหัวแดงหอมหัวแดงค่ะ ตำโขกใส่กันค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ รสชาติตามต้องการเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเบียร์คือ นำข้าวเหนียวไปแช่น้ำให้มันอ่อนแล้วเราก็มาตำ ถ้าผู้ใดบ่มีข้าวเหนียวก็เอาแป้งมันใส่แทนได้เด้อค่ะ แป้งมันละลายใส่น้ำ ให้ตามที่ต้องการทุกอย่างเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักกินรสจัดก็เฮ็ดแบบรสจัดรสจืดก็แล้วแต่เด้อค่ะ รสชาติตามใจเด้อค่ะพี่น้อง แหลกพอดีแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำล้างโคกค่ะพี่น้อง ให้มาได้สี่ชิ้นค่ะหน่วยหนึ่ง อันนี้ แช่น้ำเกลือไปแล้วค่ะ เกลือจะเอาเครื่องลงเลยค่ะพี่น้อง มีข่ามีตะไคร้ทุบค่ะพี่น้อง พริกสดใบมะใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง พริกแดงกระแตงสีสันให้สวยงามค่ะ น้ำปลาหนึ่งทัพพีค่ะ ปลายซ่อนค่ะ ชูรสตามชอบค่ะ เครื่องแกงที่เราตำเอาลงเลยค่ะ แม่เรียนค่ะ ค่ะพี่น้อง นิดหน่อยค่ะพี่น้อง ออมเขียดจะนา รอให้หม้อเดือดนะคะ รอหม้อเดือด เพิ่มน้ำอีกพี่น้อง เอามะเขือลงนะคะพี่น้อง อันนี้ข้าวมักใส่บักบวบกะแล้วแต่ตามใจเด้อค่ะ อันนี้แม่จิตมักบักเขือ จะได้เอาบักเขือมาใส่ค่ะ เขียดจีน่านี่เฮาล้าง เฮาล้างสะอาดแล้วค่ะพี่น้องเฮาลวกแล้ว ลวกแล้วแล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกสองรอบค่ะพี่น้อง ลงเลยค่ะพี่น้อง เขียดจะนา เพิ่มน้ำปลาร้า ครึ่งทัพพีค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะก็เอาผักใส่ด้วยค่ะพี่น้อง หอมต้นค่ะ ผักใส่หรือใบมะระค่ะ อันนี้ใบผักใบชะพูหรือใบผักอีเลิศค่ะ ใส่ผักหลายๆนะคะอ่อนยุบลงค่ะพี่น้อง อันนี้ใบแมงลักหรือใบผักอีตูค่ะ เขียดจะนาน้อยค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ